ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Go to Trip ออกจากบ้านเท่ากับเที่ยว ทริปนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรี และจุดหมายปลายทางของเราคือสะพานอุตตมานุสรณ์หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อสะพานมอญนั่นเองค่ะ สะพานมอญเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาว 850 เมตร และเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากสะพานอูเบ็งในประเทศพม่า เรามาถึงสังขละบุรีกันประมาณ 5 โมงเย็นก็ไปล่องเรือกัน บริการล่องเรือ 3 วัดอยู่ที่ลำละ 400-500 บาท นั่งได้ 2-7 คนค่ะ นั่งเรือชมวิวกันมาสักพักก็มาถึงวัดแรก นั่นก็คือวัดวังวิเวการาม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการาม เป็นวัดที่หลวงพ่ออุตตมะร่วมกับชาวบ้านสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2496 เมื่อก่อนวัดวังวิเวการามตั้งอยู่บนเนินสูงที่เรียกว่าสามประสบ เป็นจุดที่แม่น้ำสามสายคือแม่น้ำซองกาเรีย แม่น้ำบีขี้ใหญ่ และแม่น้ำรันตีไหลมารวมกัน ถ้าใครอยากเข้ามาเดินชมโบสถ์แนะนำให้มาช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม เป็นช่วงที่น้ำลดจนสามารถเดินเข้ามาชมโบสถ์ได้ค่ะ ชมความสวยงามของวัดวังวิเวการามเสร็จเรียบร้อย ก็เดินทางกันต่อไปวัดที่2 นั่นก็คือวัดสมเด็จ วัดสมเด็จจะเป็นวัดที่ไม่ถูกน้ำท่วม เราไปฟังน้องไกด์ตัวน้อยเล่าประวัติกันเลยค่ะ
ที่นี่นะคะจะมีอยู่3วัดค่ะที่ต้องย้ายไป ค่ะ จะมีโบสถ์วัดวังวิเวการามโบสถ์วัดศรีสุวรรณารามแล้วก็โบสถ์วัดสมเด็จค่ะโบสถ์วัดนี้ค่ะก็ได้ชื่อโบสถ์วัดสมเด็จค่ะจะเป็นโบสถ์ของชาวไทยค่ะ และในตัวโบสถ์จะมีพระพุทธชินราชค่ะ
ตังค์มาไหม
องค์ที่17 ค่ะองค์แรกอยู่พิษณุโลกค่ะ
เดี๋ยวไปเดิน ไปนั่นไม่มีตังค์
องค์นี้เขามาจำลองเอาไว้ค่ะ
อยู่ในมือถืออะ
พระนะคะก็ได้ชื่อพระครูวิมลค่ะกาญจนคุณค่ะท่านมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ค่ะ
เดินตามน้องน่าจะไม่เหนื่อยนะ
แต่ตอนนี้ท่านได้มรณภาพไปแล้วค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะไปทางด้านหลังโบสถ์ค่ะเดี๋ยวพี่ต้องเอาไปทางด้านหน้าโบสถ์ค่ะ
อืม
อ๋อ นี่ข้างหลัง
หอมไหม
เข้ามาใกล้ๆน้อง
พศนะคะ2499ค่ะมีอายุนะคะ66ปีค่ะ
6 ปี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เราดันช่วยดันหลังน้องอยู่นะ
ดูน้องด้วย
เขาเรียงหินทำไมอ่ะ
ความเห็นที่เขาตั้งกันจะเป็นความเชื่อของชาวต่างชาติ ค่ะคนจีนหรือคนญี่ปุ่นมักจะมาตั้งกันค่ะ เชื่อว่าเป็นการต่ออายุ
ต่ออายุ
ค่ะ สามก็มาจากอายุยืนยาวค่ะห้าก็สุขภาพแข็งแรง ค่ะเก้าการเจริญก้าวหน้าค่ะ แต่คนไทยเขาไม่นิยมจะตั้งกัน ค่ะห้าคนไทยตั้งจะไม่ทำร้ายสิ่งธรรมชาติค่ะ
อ๋อ
ไปลูกไป
แล้วพี่เข้าไปไหว้พระของด้านในก็ได้เลยค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับไปก่อนน้อง
ไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อย ก็เดินทางกันต่อไปวัดที่ 3 นั่นก็คือ วัดศรีสุวรรณ วัดศรีสุวรรณเป็นวัดที่อายุมากที่สุดใน 3 วัด และเป็นวัดที่จมน้ำมากที่สุด ช่วงน้ำขึ้นจะเหลือแค่บางส่วนที่โผล่พ้นน้ำ หรือจะจมมิดจนมองไม่เห็นแบบที่เรามานี้เลยค่ะ ในช่วงเดือนเมษาน้ำจะลดจนสามารถเดินได้ ทั้ง 3 วัดเป็นเสมือนตัวแทนของ 3 ชนชาติ นั่นคือวัดวังวิเวการาม คือวัดของชาวมอญ วัดศรีสุวรรณ คือวัดของชาวกะเหรี่ยง และวัดสมเด็จ คือวัดของชาวไทย ขากลับเราสามารถบอกพี่คนขับให้ส่งฝั่งไทยหรือฝั่งมอญได้นะคะ เราให้พี่คนขับมาส่งเราที่ฝั่งมอญ เพราะว่าเราจะเดินเล่นชมตลาดกันนิดหน่อย แล้วเราก็เดินกลับไปพักผ่อนกันที่ฝั่งไทยค่ะ เช้านี้เราพาทุกคนมาตักบาตรอาหารแห้ง ชุดใส่บาตรชุดละ 80 บาท ฟรีเครื่องแต่งกายค่ะ เราจองกับพี่ที่พาเราไปล่องเรือเมื่อวานนี้ มาที่วัดวังวิเวการาม หรือวัดหลวงพ่ออุตตมะที่สร้างใหม่แทนวัดที่จมน้ำไป เป็นวัดจำพรรษาของหลวงพ่ออุตตมะ ซึ่งเป็นที่เคารพของชาวมอญ ไทย กะเหรี่ยง และพม่าที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น ปัจจุบันเป็นที่บรรจุร่างที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่ออุตตมะ ภายในวิหารที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ประดิษฐานพระพุทธรูปหินอ่อน งดงาม ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อขาว มาต่อกันที่เจดีย์พุทธคยา ตั้งอยู่อีกด้านหนึ่งของวัดวังวิเวการามนะคะ เป็นการจำลองแบบมาจากมหาเจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดีย แต่มีขนาดเล็กกว่า ส่วนยอดของเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ทริปนี้ก็ขอลากันไปก่อน ขอบคุณผู้ชมทุกท่าน และฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย